สวัสดีครับผม Chaleam Tongkunya เกษตรฟาร์มครับ วันนี้จะมาเอาผึ้งในป่ายางครับ เอาดูอาจารย์หยองครับ อาจารย์หยองขึ้นไปแล้ว ผึ้งรังนี้ใหญ่มากครับ หัวใหญ่ ผึ้งมันทำเว็บแล้วครับ ผึ้งจะเตือนด้วยการทำเว็บ อาจารย์หยองสู้ๆ จะมีจานจินครับจับอยู่ข้างล่างจับเชือกไว้ จานจินครับเป็นคนเจอครับ สายตาดีมากครับจานจิน
สายตาหากินครับสายตา
ผึ้งแตกรังแล้วครับ ผึ้งได้แตกรังแล้วครับ
อะไร อะไรวะ
หัวค่อนข้างใหญ่ครับหัว หัวใหญ่มาก
น้ำจะขี้นะ
น้ำใหญ่มากครับหัวน้ำครับ
เรียกกู
หัวน้ำใหญ่มาก ระวังนะครับจานหยองระวัง
จัดไปน้ำ ฮะ พอได้ไหมล่ะ
อาจารย์หยองบอกว่าหัวน้ำไกลเหลือเกินครับ
น้อยครับน้อย
หัวน้ำไกลเหลือเกินครับ อาจารย์หยองสู้ๆ หัวน้ำครับรังแรกครับวันนี้ ป่ายาง หัวน้ำใหญ่มากเลยครับ จับเชือกด้วยนะครับจานกินจับเชือก กลัวแต่กิ่งใหญ่ มันหักกิ่งยางเปราะด้วย ดึงไว้ครับดึงตึงๆไว้ save save เพื่อนไว้ก่อนครับ
ถุงเราไม่ได้ซื้อถุงใหญ่
ระวังนะครับจานหยอง สู้ๆ
ว้า เฮ้ยน้ำนะเว้ยไม่ใช่ขี้นะเว้ย
ควันจะอยู่ทางนู้นครับแต่ผมมาอยู่หลบมาอยู่ตรงนี้คนเดียวครับหลบข้างต้นยางครับ ระวังนะครับจานหยอง อย่าประมาท ควันตลบอบอวนไปแล้วครับ ทีมเราครับจะเป็นน้ำผึ้งสดครับน้ำผึ้งสดสดขันสดสดไม่มี ไม่มีสิ่งอะไรเจือปนครับนอกจากน้ำผึ้งอย่างเดียว น้ำยังไม่ให้เจือปนเลยครับ น้ำเปล่า ต้องเป็นน้ำผึ้งสดๆอย่างเดียวครับ น้ำผึ้งเดือนห้าครับขึ้นเก้าค่ำเดือนห้าครับ วันนี้ขึ้นเก้าค่ำเดือนห้า เมื่อวานขึ้นแปดค่ำ ถือในจันทจันทรคติไทยนะครับ ถ้าเป็นเดือนห้าสากลร้างไปหมดแล้วครับ รู้สึกว่าจะได้มาแล้วนะครับ
หายหมดทุ่มหมดเมฆทุ่มด้วยเรื่องเรียกโง่
เรียกตรอกกตบานก็โดยเต้ ไม่เป็นไรหรอก มันค้ำเมฆนั้นไว้แล้วนั่น เชือกอะ โอ้ยังไม่พอครับถุงที่สองครับ ถุงที่สอง โอ้ยหมวกผมก็เกะกะมากเลย ถุงที่สองครับถุงที่สองถุงแรกใส่ไปแล้วครับ ถ่ายทำโดย Chaleam Tongkunya ครับ โอ้ น้ำที่สองครับอ้าวอยู่ไหนคนอยู่ไหน น้ำที่สองใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับน้ำที่สอง รู้สึกว่าจะเต็ม บินเต็มไปทั่วเลยครับ แต่มันจะบินอยู่ข้างบนครับ หลักๆเลยคืออย่า ไปจับขี้ผึ้ง ให้เขาลงมาเสร็จก่อนแล้วค่อยไปจับครับ ผมผ่านประสบการณ์มาแล้วครับ ดำผึ้งเอ้ยดำน้ำหนีผึ้งครับ เขาดำน้ำดูปะการังกันผมดำน้ำหนีผึ้ง ผมหลบข้างต้นยางครับเนี่ยหลบข้างต้นยาง รับรองผึ้งไม่เห็นผมแน่ เอาหมดยางจานหยอง จานหยอง เป็น ตัวเฟี้ยวครับของในทีมครับตัวเฟี้ยวเลย ได้แล้วครับจะลงมาแล้วครับจะเอาลงมาแล้วครับ เอาลงมาแล้วครับ เอาลงมาแล้วครับนี่ครับ น้ำครับโอ้โหรู้สึกว่าได้เยอะมากครับ
จบสั้นจบจบ
หยุดก่อนหยุดก่อน การจินรับแล้วครับรับมาแล้วน้ำ
ใช่แซ่บเยอะ
ปล่อยเชือกลงมาครับปล่อยเชือกลงมา
แต่ท้ายมือไม่คมนะเอง
ที่ถือนั่นคืออะไรครับจานหยอง ขี้ ไอ ทำไงดี
ใส่ห้อยใส่ห้อย
ไอ้ใจ ผูกมาผูกมา
ไปโยตี
โยนลงมาโยนลงมา
หายหมดจีเจียแน่
มีดมีดมีด
เออโอ้ หายหมดจีเจียแน่
ระวังนะระวังนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจับดีๆ โอ้รังค่อนข้างใหญ่ครับรังค่อนข้างใหญ่ จะเอาแต่หัวน้ำครับปล่อยให้รังให้ผึ้ง
โอ้ยี่สิบโลอ่ะ
ทำหัวน้ำต่อกิโลประมาณกิโล
ประมาณสิบห้าสิบหกโล
สิบห้าสิบหกโลครับรังแรก
โอเค
ห้าสิบหกโลครับรังแรก อยู่กับจานจินครับ
เอากระเป๋านั่นมานั่ง กระเป๋าที่ใส่ถุงอ่ะฟ้าน้องอ่ะ
ลงช้าๆจานหยองลงช้าๆ
คุบเรียกตัวข้างที่อ้อยอ่าข้างที่บอม เรียกเลย
ดึงดึงเชือกดึงเชือก
พี่มาดึง เนี่ยผมทำเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปดึงเอง
เออมาดิ
โอ้ยดึงไม่ได้เออดึงได้แล้ว เออดึงมาดึงมา ดึงดึงลงมาเลย
ที่ผมบอก ถึงออกมา พี่จับครบเลยนะ จับครบ
เออ
ไฟตก คอยเอาเกิน
โอ้ย โอเค ได้ครบมาแล้วครับ
แต่นี่เอาแต่นี่ครบ
ไปเลยกลางไฟเลย
โอเคครับ นี่ครับ หยอง
หัวตกเหรอ
อ่านี่ครับจานหยองเป็นคนเอาครับครั้ง
หัวตกหน่อยนึงเหรอ
หัวแรก
ขี่มาด้วยไง
อ๋อ หัวใหญ่ชิบหายเลย
นี่นะครับ
ตึกหน่อย
ตึกแหละ
ไอ้มาข้างเฮ้
ตั้งเป๊ะเลยอะ
ขี้ข้างหนึ่ง
ตั้งเป๊ะแรงๆเลย โอ้
โอ้มันมันมันไปติดนะ นั่นนะขี้มันไปติด นะครับขี้ไปติด ครับ
น่ากระเม็ด
ว้า
ไหนรอเลย
ถือว่าสำเร็จครับรังแรกสำเร็จครับ สวัสดีครับ